Good afternoon, everybody. How are you this afternoon? I'm very well, thanks. Everyone sit down, please. โอ้ยอยากจะง่วงนอนทำไมวันนี้มันเหมือนกับ ง่วงนอนเหรอคะ โอเค sit down please ง่วงนอน ว่าไงง่วงป่ะ ไม่ง่วง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อม เดี๋ยวเรามาเอ็กซ์ไซส์กันดีกว่าเนอะไล่ ตัวง่วงนอนออกไปก่อนนะคะ โอเค Are you ready? Yes. Okay. Oh, do you want to exercise? Yes. Okay. Everybody listen carefully. ทุกคนตั้งใจฟัง Everybody stand up, please. And sit down. Stand up. Sit down. Stand up. Stand up. Wow. Sit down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 . Stand up. Stand up. Stand up. ฟังนะคะ listen carefully. Listen carefully. ตั้งใจฟังและฟังอย่างตั้งใจ โอเค Are you ready? Yes. Okay. Everybody sit down, please. Stand up, please. Jump. Jump. Do you know jump? Okay, jump. Jump. เราจะมาไล่ตัวขี้เอ้ยตัวง่วงนอนออกไปนะคะ โอเค Wow. Stop. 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 Do you know stop? Yes. What does it mean, stop? หยุด โอเค What does it mean, jump? กระโดด โอเค Good. Okay, listen, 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 listen carefully. Okay, everybody count the number 1 to 10. Okay, are you ready? Count the number and clap your hands 1 to 10. Okay, are you ready? Yes. 1 2 3. Begin. 1 ให้ทำอะไรเนี่ย ให้นับแล้วก็ให้ปรบมือใช่ป่ะ กี่ครั้ง 10ว่าจะไม่แปลแล้วนะ ฝึกฟังสิคะ โอเค Are you ready? No. No. Are you ready? Yes. Okay. 1 2 3. Start. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าวเขาดาวนับกลับมา 10 9 8 7 6 อะไรทำไมเสียงหายไปไหน อ๋อเอา zero เลยเหรอ เอาตั้งแต่ zero เลยเหรอ zero do you know zero ศูนย์โอเค good เอาใหม่ค่ะ นับไปถึง10นะคะ count down นับถอยลงมานะคะ1 to 10 10 to 1 โอเค Do you understand? Yes. Are you ready? Yes. Okay. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Oh, very good. Clap your hands for yourself. Okay, everybody. Exercise together. Okay นะคะ เราก็ได้รีแลกซ์กันแล้วนะคะ นี่เรามาเต้นกันดีกว่า โอ้กำลังจะง่วงนอนเอาเพลง Are You Sleeping เลยใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ โอ้ โทษทีใครง่วงก็เต้นให้มันแรงๆขึ้นไป โอ้ very fun I really have fun นะคะ very very have fun เป็นไงคะ สนุกมาก ๆ เลย หายง่วงนอนยัง หายแล้ว น่ารักจังเลย ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ทุกคนเลยทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ โอเค นี่เราเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ไหนนะที่หนึ่ง <laughs> เหรอ สอบตกไปอยู่ชั้นป.1แล้วเหรอครับผมชั้นไหนครับผม ที่สามโอเค Are you tired? Yes or no? เหนื่อยเหรอ เหนื่อยหรือไม่เหนื่อย No โอเคสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายออกมานะคะ ผ่อนคลายออกมาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะaffirmative นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเรียนดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะค่อยๆผ่อนคลายออกมาลูกผ่อนคลายออกมา ผ่อนคลายออกมาเบาๆ พร้อมยัง Are you ready? ไม่มีคำตอบแสดงว่ายังไม่พร้อม Are you ready to study English with me? Yes. Okay. พร้อมแล้ว Everybody look at the slide. ดูสไลด์เลยค่ะ Good afternoon, everybody. Good afternoon, everybody. วันนี้เราพบกันตอนเช้าเหรอคะ ตอนไหนคะ ตอนบ่าย ตอนบ่ายนะคะ afternoon noon แปลว่าเที่ยงนะคะ N W O N noon แปลว่าเที่ยง after แปลว่าหลังเที่ยงก็คือเวลาบ่ายนั่นเองนะคะ คือ afternoon everybody. Everybody หมายถึงทุกคน everyone ก็หมายถึงทุกคนนะคะI'm glad to meet you. I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. I'm glad to meet you too. ครูมอสบอกว่าครูมอสบอกว่า Good afternoon, everybody. สวัสดียามบ่ายทุกคนเลยทั้งต้นทางและปลายทาง ปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดทุกโรงเรียน น่ารักมาก เด็กๆ ปลายทางนะคะคุณครูปลายทาง พยายามที่จะส่งใบงานเข้ามานะคะครูมอสรับทุกใบงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีชั่วโมงที่จะเผยแพร่ใบงานนะให้ดูว่าเด็กๆทำอะไรมาบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้คุณมอสจะไม่นำเสนอในชั่วโมงเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาจะไม่พอนะคะ ก็ชื่นชมเด็กๆปลายทาง เด็กๆต้นทางด้วยนะคะ ต้นทางของคุณแม่มดด้วยนะคะ เก่งทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าเด็กปลายทางเนี่ยจะทำใบงานได้สวยงามมาก เพราะฉะนั้นต้นทางก็ยอมแพ้เปล่าเอ่ย ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเราเรียนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโดยคุณครูคนเดียวกันเวลาเดียวกันใช่ป่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยอมแพ้ ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ เราเป็นพี่น้องกันทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ น่ารักมากทั้งคุณครูต้นทางแล้วก็คุณครูปลายทางอุ้ยชูคุณครูต้นทางด้วย ก็คือคุณครูที่อยู่ปลายทางของวังไกลกังวลนั่นเองนะคะGood afternoon, everybody. เด็กๆก็บอกว่า Good afternoon, teacher. Good afternoon, teacher นะคะ ก็คือทักทายตอบคุณมอสบอกว่า Oh, sorry ครูมอสพิมพ์ผิด ตกอะไรใครรู้บ้าง ตกอะไร ตกอะไรคะ เหรอตก S เหรอแล้วมันเป็นอะไรคะน้องนาราวินบอกหน่อยสิประโยคนี้ หาอะไรหายไป ครูมดจงใจจะให้มันหายไปให้น้องนาราวินกับเพื่อนในห้องบอกว่าประโยคนี้เมื่อกี้บอกว่า Good afternoon everybody ประโยคนี้เป็นน้องนาราวินประโยคนี้อ่านว่าอย่างไร ฮะ Good teacher อะไรหายไป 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 afternoon นะคะขอแก้สไลด์นิดหนึ่งค่ะ afternoon หายไปนะคะขอโทษที โอเค มาแล้ว Good afternoon teacher เด็กๆตอบครูบอกว่า I'm glad to meet you I'm glad to meet you เด็กตอบว่าไงคะ Oh very good I'm glad to meet you too I'm glad to meet you too เก่งมากปรบมือทุกคนเลยค่ะและรับไปคนละ500คะแนนทั้งต้นทางและปลายทางนะคะให้เท่าๆกันเลยนะคะโอเค What day is today? What day is today? What day is today? ตอนนี้ครูมัดจะแข่งขันระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสอง นะว่ากลุ่มไหนจะพร้อมเพรียงที่จะตอบเพราะฉะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันนะเราเรียนหน้าที่พลเมืองไปแล้ว เรามีหน้าที่ทำอะไรเมื่อเรามาโรงเรียนเพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งเรียนอีกคนหนึ่งคุยได้หรือไม่ แต่จริงๆเด็กโรงเรียนนี่น่ารักนะคะเรียนปลายทางก็น่ารักที่คุยเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องอื่นหรอกคุยเรื่องที่จะตอบวิวันนี้วันอะไรเดี๋ยวเตรียมตอบนะคือจะแข่งกันนั่นเองนะเด็กปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดก็น่ารักมากๆเลยคุณครูปลายทางก็จะคอมเมนต์มาอยู่ตลอดนะคะในไลน์บ้างในเฟซบุ๊กบ้างนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูปลายทางที่กำกับนะคะการสอนพร้อมกับเรียนวางไกลกังวลนะคะให้เด็กได้ความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ้าว ครูวัดถามแล้วนะ What day is today? Today is Friday. Friday, what does it mean Friday?